วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพี่น้องขา มื้อนี้อากาศที่ฝรั่งเศสดีดีพี่น้อง คือแบบว่ามีแดดแต่ว่า เอ่อ ในป่าเนาะ มามื้อนี้วราพรมาเดินป่าอีกแล้ว ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าในป่า ช่วงเช้าเนาะก็สายแล้ว สิบโมงกว่าแล้วค่ะทุกคน แต่หมอกลง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำเนาะ วราพรเก็บบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปย่างป่าหาเก็บเห็ดกันค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศแอ่งน้ำตรงนี้สวยมากเลย เพราะว่าหมอกมันลงค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง ป่ะมาจ้ะพี่น้องค่ะ ไปหาเลาะเก็บเห็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเดินขึ้นเนินเนี่ยจักหน่อย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าสิมีเห็ดเนี่ย วราพรเก็บบ่มื้อนี้ พอบ่ได้มาโดนแล้ว <laughs> ก็คือปีนี้เพิ่งจะมาแถวนี้ค่ะมันก็จะเป็นป่าสนนั่นแหละพี่น้องค่ะ ป่าสนที่มีใบเออใบเฟิร์นเต็มไปหมดเลย <laughs> ก็จะแบบเหมือนว่าเราต้องมามุดเฟิร์นหาเออเห็ด chanterelle กันน่ะ ทุกคนเห็ดดำขาเหลืองค่ะ ที่วราพรจะมาหานะพี่น้องนะ ไปค่ะ เข้าไปในนี้แหละย่างเข้ามากะมีให้เห็นอยู่พี่น้องค่ะ คือแบบนี่ค่ะ คงจะเหลือจากที่คนที่ไม่เก็บแล้ว คือเพราะว่าป่านี่ พวกพี่ๆเขาคงมาเก็บหมดแล้ว <laughs> ค่ะวราพรก็บ่ได้มาอีหลี นี่ค่ะ ถ้าวราพรเว้าคอย ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอเอานี่เด้มื้อนี้ก็ต้องมามุดป่าอีกแล้วนี่ค่ะบ่ได้เน้นว่าจะได้หลายหรือจะได้น้อย เน้นตรงที่ว่ามันมีให้เราเก็บค่ะ นะ พี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามจากพี่น้องค่ะ ไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าวราพรเวียงกล้องเลี้ยวไปก็ขออภัยเด้อพี่น้อง อืม จริงๆแล้วจะหาแบบเป็นกลุ่มหรือเป็นทางก็คงจะยากนะ เพราะว่าเพิ่นมาเก็บกันไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้มันก็ Warapornก็จะบอกว่า มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่หก เอ่อ ธันวาค่ะพี่น้อง มื้อที่มาเก็บเห็ดเด้อ เพราะว่า บางทีคลิป Warapornก็อาจจะลงช้าหลังจากมื้อเก็บเห็ดค่ะ อยู่ในป่าคนเดียวก็อาจจะเปลี่ยวหน่อย แต่ก็คุ้นกับมันอยู่ป่านี้ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันหยุด ก็คือวันพุธนั่นแหละพี่น้องค่ะ พุธที่หกนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าบ่เป็นมื้อจั่งซี้ Warapornก็จะบ่ค่อยเข้ามา เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแหละ เพราะมันจะมีเอ่อล่าสัตว์มีอะไรใช่ไหม เก็บใส่กระตาไว้ก่อน แล้วก็ตัดขาทีหลัง โอ้ มันก็มีอยู่ ก็แสดงว่า ซุ้มที่มันขึ้นมาเล็กๆ เขาเจ้าบ่ บ่เก็บเอาตอนนั้น เฮามันดึงมันก็พอได้อยู่ค่ะพี่น้อง น่ะ ยัง ยังเล็กๆอยู่ยังก็มีค่ะทุกคน โอ้ บริเวณนี้ก็คงจะมีแหละ คงจะเป็นฮอยเขาเจ้าเก็บไป <laughs> จนเกลี้ยงแล้วแหละนะ ก็จะเหลือแต่เล็กๆไว้ให้เรา อ่า นั่นแหละ แสงแดดส่องผ่านต้นไม้ลงมา ก็เป็นภาพที่สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดที่เจอมื้อนี้ก็คงจะเป็นเห็ดที่หลงเหลือจากเขาเจ้าเก็บค่ะพี่น้องค่ะ คือเมื่อวานนี้สองสามมื้อฝนตก <laughs> เมื่อวาน เมื่อวานนี้ฝนก็ตกแบบคงจะดูดน้ำมากเลย แบบขาใหญ่อวบค่ะ เราก็ต้องเอาไปผึ่งน้ำก่อนพี่น้อง แบบว่าเอาไปผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนน่ะเนาะ <laughs> ก็ดอกใหญ่งามอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ต้องหาเคลียร์เอาค่ะ เป็นเห็ดที่หลงเหลือจากคนอื่นนั่นแหละ <laughs> นะ นี่ ค่ะ เอา นี่ค่ะ โอ้ นี่เลยพี่น้อง ดอกนี้ก็ใหญ่ค่ะ ที่จริงมันก็อย่าพอกนะทุกคน แต่ทีนี้มันอยู่ใน มันอยู่ในป่าเฟิร์นอ่ะ มันก็จะขึ้นยากค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่จ้า จุ่มหนึ่งพี่น้องค่ะ อึ๊บล่ะ งามอยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน จากที่วราพรสังเกตป่า บริเวณนี้ ตรงไหนที่เห็ดมันขึ้นหลาย เขาเจ้าก็สิย่ำใบเฟิร์นจนแบบเละหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> คือแบบราบ เพิ่นเอิ้นหยังก็ ตายแบบราบคาบใช่ไหม <laughs> คือแบบแบนแต่หมดอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ก็คือ บริเวณนี้เห็ดมันก็คงจะ มันคือจะขึ้นหลาย เพราะว่า <coughs> ใบเฟิร์นบริเวณนี้แบนแต่หมดเลยค่ะทุกคน นะ เอานี่ ก็ถ้าเจอดอกสวยๆก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีแล้วจ้ะ ก็พอได้เก็บกันไป คือมัน วราพรบ่ได้เจอเป็นกลุ่มอ่ะพี่น้อง นะ งามคือเก่านั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆอยู่ ดำปึ๊ดปือ อันนี้ยังดอกบักใหญ่พี่น้องค่ะ วราพรเคลียร์ใบเฟิร์นออก ค่ะ ดำปีเลย ใบเฟิร์นทับมันค่ะ นี่ค่ะ อมน้ำค่ะทุกคน อ่า ดอกนี้ก็งามค่ะทุกคน โอ้ย กันใหญ่ ยาวขาอวบไปแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเค อ่า ดอกนี้งาม แล้วก็ถอดอย่างนี้เลย นี่ อันนี้งามกลางต้นไม้ ถอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ในที่สุดเราก็เจอดอกใหญ่งามนี่ค่ะ นี่ โอ้โห ขา เป็นขา ดอกงามมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวนะมีเพื่อนมัน นี่ค่ะพี่น้อง นี่ แล้วพ่อเห็นอยู่ใส่ ว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ยแต่ว่ากระตาเฮีย โอ้ย เหยียบไม้กระตาเฮียนะบัดนี้ เอา เดี๋ยวได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย ขออภัยพี่น้องค่ะ อัน เอากระตาตั้งไว้ตรงไม้ไปเหยียบมัน กะมันเดียงกระตาเฮียเลยค่ะ นี่ค่ะ เจอดอกนึงนี่ค่ะ นี่ มันซ่อนอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตัดขาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกบักใหญ่งามเลยจ้ะ ดำขาเหลืองค่ะทุกคน เห็นได้ยังสิ ไปค่ะ นี่ค่ะ งามอีกแล้ว นี่ โอ้ย กว่าสิงัดได้ คุณน่ะ ขาอวบ แบบนี้ตัดเด็ดเลยจังสิอุ้ยในดอกหนึ่งดำปิดปีพี่น้อง นี่ค่ะ เออ ให้มันได้อย่างนี้ทุกคน นี่ พุ่นน่ะ อ่า แสดงว่าตรงนี้ดอกงาม เห็นตรงนี้ดอกงาม แต่ก็เจ้าเหลือไว้ให้เขาเก็บเมื่อกี้ดอกเองนี่ ตรงนี้ นี่ อันนี้ยังไงพี่น้องค่ะ พุ่นแม่ สุดยอดของมันเลย มันงามค่ะทุกคน นี่ค่ะ แบบนี้แหละ โอ้ นั่นดอกหนึ่ง มีหลายดอกอยู่พี่น้องค่ะ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน จะเก็บยากจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มันมันซ่อนอยู่เนี่ยค่ะ นี่ นี่นี่ มันซ่อนอย่างเงี้ย ไป ดอกนี้ไงสวยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวถอดให้ทุกคนดูนะ ว่าขายาวเนี่ย ยาวกว่าฝ่ามือวราพร ค่ะ ดอกนี้ไง โอ้โหนะ เจอสองสามดอกใหญ่ตรงนี้พี่น้องค่ะ อุ้ย นี่ค่ะดำปิดปีเลยนี่ แต่ละดอกนะ นี่ อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน โอเค อืมบรรยากาศป่าค่ะทุกคน แล้วพ้นมาเจออยู่ขอบถนน นี่ค่ะ อยู่ขอบทางเดิน ตอนนั้นมันคงจะเล็กคนเลยบ่เก็บค่ะพี่น้อง เฮาก็เก็บได้ ก็งามอยู่เด้ล่ะพี่น้องค่ะ มีหลายดอกอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดอกใหญ่งามอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ ก็จะอมน้ำจักหน่อยเขาก็ เอาไปปล่อยไว้ ให้มันแบบ พึ่งให้มันแห้งก่อนก็ได้ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อึ๊บ เดี๋ยวนะทุกคน เหมือนกับเห็นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะไปรวมกับหมู นี่ค่ะทุกคน ตอนนั้นบริเวณนี้มันก็คงจะออกเยอะทุกคนค่ะ ทีนี้คนเก็บไป คนเก็บไปเยอะแล้ว มันก็เลยเหลือ ไว้นิดหน่อยโอ้ดอกงาม นี่ โอ้ย หลายดอกอยู่ เอาวางไว้ขอนนี่ก่อนเนาะ เอาตะกร้าตั้งไว้ นี่นี่นี่ ถอดดอกตรงนี้งามอยู่นี่ เนี่ย โอ้ยดอกงามอยู่พุ่น นี่ค่ะ มื้อนี้ก็จะได้ แต่เห็ดดอกใหญ่งามพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้ใหญ่ นี่ คุณ คุณแม่ เก็บมากล่องไว้ก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง นี่ค่ะ ตัดขายทุกคนเบิ่งเนาะ พูดดอกใหญ่อยู่เด้จ้ะ ถึงมันจะหน่อยหา ค่อยๆหาไปก็ ก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องค่ะ เพราะถ้าเรามาคนเดียวเนี่ยมันได้อยู่แล้ว แต่อาจจะกลัวเท่านั้นแหละ <laughs> ถ้าบ่ชินกับป่าก็คงก็จะกลัว ที่นี่ว่าพ้องก็ชินกับมันอยู่ป่าเนี่ย <coughs> เมื่อสักพักก็เห็น คนย่างไปกับหมาน้อย เสียงดังกิ้งลิงกิ้งลิงเวลาพ้นว่ามันเพิ่น มาย่างผู้เดียว ที่แท้มันมีหมาน้อยย่างไปก่อน <laughs> นั่นแหละ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ <coughs> กลัวคลิปมันจะยาวไป เก็บเห็ด อาจจะบ่พอเป็นกลุ่มมวล แต่เพราะว่ามันเป็นเห็ดช่วงแบบ มันเป็นป่าเห็ดที่คน ดอนนี้คนรู้จักหลาย ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งเขาเจ้าก็มาพากันมาเก็บเห็ดดอนนี้ประจำกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็ดดอนนี้เขาเจ้าก็ ก็มาเก็บไปตั้งแต่ตอนมันขึ้นตั้งแต่เดือน ต้นเดือนพฤศจิกาแล้วพี่น้อง อันดอกน้อยมัน ทีนี้ Waraporn ก็ ก็คือแบบคิดถึงป่าเนาะก็อยากมาเนาะหม่องเจ้าของเคยมาเก็บ ก็เลยมา นั่นแหละ แล้วก็อากาศมันก็ดีด้วยวันนี้ Waraporn ก็เลยมา <coughs> ก็ มาก็บ่ได้ผิดหวังเพราะได้แต่ดอก Waraporn มาก็บ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง ก็ได้แต่เห็ดดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ นี่ นี่ ใหญ่งามอีหลีมื้อนี้คือแบบมาย่างเลือกเก็บเอาเห็ดลอดสายตาเขาเจ้านี่ล่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ